สวัสดีครับ วันนี้ เอฟ ซี พนาชาแนลพามา กราบ หลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดบางคลานกันนะครับ มาเยือนถิ่นกราบหลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดบางคลานนะครับวัดหิรัญญารามนั่นเองครับเนาะ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อกันด้านในนะครับ ว่ายังเป็นยังไงวันนี้นะครับเนาะ ตามพระนามานะครับผม นี่คือบริเวณวัดนะครับบริเวณ เป็นท่าน้ำนะครับ เป็นท่าน้ำนะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ เป็นหน้าวัดนะครับ เบื้องนี้ก็จะเป็นบริเวณเบื้องหน้าวัดนะครับเนาะ นี่ก็เป็นแม่น้ำพิจิตรนะครับ แม่น้ำพิจิตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินขอพรกันนะครับครับ มากราบไหว้หลวงพ่อเงินกันนะครับ นี่ นมัสการหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ โอ้โหสวยเลยตอนนี้ทำ ปรับปรุงใหม่สวยเลย นะครับ อันนี้เรามา
ให้ให้วางเฉยไม่จุดใช่ไหม
เขาไม่จุดมั้งครับแต่ก่อนเขาจุดทั้งนี้นะตอนนี้เขาคงไม่ให้จุดแล้วมั้งไปจุดข้างนอกนะครับ ที่จุดอยู่ด้านนอกครับ ด้านนอกครับผมผมก็ลืมไป นี่มาไหว้หลวงพ่อเงินกันนะครับหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ คติธรรมของหลวงพ่อเงินชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินนะครับ อัตตหิตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ นี่นี่นี่เป็นส่วนของกระถางธูปเทียนเครื่องบูชาต่างๆนะครับผม เรามาเที่ยวกราบไหว้หลวงพ่อเงินวันนี้นะครับ
จ้าจ้า
นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองนะครับ โอ้ นี่เรามาไหว้มือเปล่าก็ได้เนาะ
องค์นี้เป็นอาจารย์โตนะจ๊ะ
องค์นี้อาจารย์โต้เหรอครับ
จ้าองค์ฝั่งโน้นเป็นหลวงพ่อเงินจ้า
ปิด ปิดทองครับ <laughs> มองอันนี้พระอาจารย์โตนะครับ
จ้า
องค์นี้จะเป็นพระอาจารย์โตนะครับผม
จ้าที่หลังตู้จะเขียนชื่อบอกจ้า
โอเค
ฝั่งโน้น หลวงพ่อเงินสุประโชคจ้านี้จ้าโยมจ้าไม่จ้า
ทางโน้นเหรอครับ
จ้าองค์ฝั่งโน้นนั่นน่ะ
อ๋อนี่เป็นหลวงพ่อเงินสุภโชนครับ
นั่นน่ะเห็นไหมนะ
นั้นพระอาจารย์โตนะครับ ปิดทองเรามองแยกจะไม่ออกเลยนะครับ
จ้าจ้า
นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้โห ปิดทองเหลียงอารามสวยงามมากครับ อันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย นานไหมครับ
นานนานเหมือนกันนะโยม
นะ ตรงนี้นะ มาคู่กับวัดเลยมั้ง อันนี้
เลยนะนี่หาคำตอบ
นะ
จ้าให้คำตอบไม่ได้
เดี๋ยวเราขอกราบขอพรหลวงพ่อกันนะครับเนาะ มากราบไหว้ครับองค์หลวงพ่อเงินนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินจิตติโชตินะครับเนาะ ที่วัดบางคลานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถวายพระนะครับเนาะอันนี้ก็มา เสี่ยงโชคกันดูนะครับด้านในนี่ก็มีหลวงพ่อหลากหลายนะครับด้านในนะครับผม นานแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับ เออทำได้สวยเลย อันนี้หลวงพ่อพระอาจารย์โตเหรอครับ นี่จะเป็นส่วนของพระอาจารย์โตนะครับไหนๆก็มาเรากราบไหว้สดอกไม้ธูปเทียนที่ บูชาหลวงพ่อเงินนะครับ
หรือว่าข้างในเขาไม่เห็น
อันนี้ก็จะเป็นการถวายสังฆทานต่าง
ติด
ไม่มีจ้ะมีแต่ข้างล่างจ้ะ
ๆอ๋ออยู่ข้างล่างเดียว
ของวัดไปของลูกศิษย์
ไม่รู้เขาเลยเขาจำหน่ายกันนะจ๊ะ
อ๋อ
ฉันก็บอกไปไม่ได้ว่า
หลวงพ่อนะครับ
จะบอกว่าไปทาง
ช้างเนาะ
วัดก็เหมือนโกหกพระโกหกได้ยังไงจ๊ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมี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 กุฏิ
ก็คนมา กราบไหว้นะครับ
ไม้อยู่ที่
ได้ทั้งนี้เป็นของที่วัดอ๋อปิด
นะครับ
มีเรื่องมีราวกันอยู่จ้ะ
อ๋อวันนี้มันหยุดเหรอ
ไม่ใช่เขาปิดตลอดเลยคือว่าบิ๊
ก็ปิด
ไม่ไม่
กโจ๊กบิ๊กโจ๊กจะมาพรุ่งนี้เนี่ยจ้ะ
ที่ว่า
ตรงนี้บิ๊กโจ๊กจะมานะ
ผมมาเมื่อล่าสุดยี่สิบปีที่แล้วผมยังมาเช่า เหรียญเงิน
แต่ก่อนหลังคาหลังบ้านไม้ตอนนั้นเขาปิดมั้ง
ปิดหมด
กุฏิไม้นะครับเขามีปัญหากันอยู่เราทำบุญไม่เกี่ยวข้องเนาะไม่เกี่ยวข้อง เราไม่เกี่ยวข้องอันนั้นเขามีปัญหากันนะครับเนาะ
จ้าจ้า
มาทำสังฆทานให้พระด้วยครับไหนๆก็มากราบไหว้หลวงพ่อเงินแล้วครับเนาะ ทำบุญทำทานกันไปด้วยนะครับต่อชะตาวันนี้วันวันดีครับวันดีเนี่ย
จ้าได้มาทำสังฆทานกับหลวงพี่น้อย
เดี๋ยวตอน นะครับหลวงถังสังฆทานกับหลวงพี่น้อยนะครับที่อยู่ตรงกุฏินะ
จ้า ที่วัดบางตาลเหนือ
ที่วัดบางคลานที่วัดหลวงพ่อเงินแห่งนี้นะครับผมวันนี้เรา รอพวกปิดทองกันนะครับปิดทองกันก่อนนะครับเนาะของเราอยู่ใกล้เราปิดบ่อยแล้ว <laughs> งานงานบวชเราอยู่ท่าบัวนี่เอง
จ้าจ้า
วันนี้มาถ่ายทำ ช่อง YouTube เลยเดี๋ยวก็นั่งสนทนากับหลวงพี่หลวงพี่น้อยเนาะ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าหลวงพี่น้อย
น้อยหลวงพี่น้อยกันหน่อยนะครับ
หรือพระวิโรจน์ปัญญาวะโลก็ได้
ครับหลวงพี่น้อยหรือพระวิโรจน์ปัญญาวิ
ปัญญาวะโล
วโลนะครับผมบวชมากี่พรรษาแล้วครับ
จ้า อ๋อบวชตั้งแต่ปีหกสี่จ้ะ
โอ้นานเหมือนกันเนาะหกสี่ สองสามปีวะไม่สึกแล้วเนาะ
ไม่ ไม่สึกจ้ะ
นะไม่สึกนะ
จ้ะคุณโยมจุดธูปทางด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ
นะจุดธูปจุดเทียนทางด้านโน้นนะครับ
จ้ะนี่เดินตรงมานี่เลยจ้ะคุณโยมจ้ะ
นะครับผมอันนี้ก็คนมาร่วมทำบุญนะครับเนาะตอนนี้เราก็รอนะครับนั่งสนทนากับพระไปก่อนนั่งธรรมดาไปก่อนเนาะ
จ้า จ้าจ้า
นะครับ ก็เขามีปัญหาเราก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะ
จ้า
อันนั้นก็แล้วแต่เขา
จ้า
เรามาทำบุญกันครับอยู่ที่จิตใจครับจุดธูปทางด้านหลังครับ
จ้า
มาปิดทองปิดอะไรข้างในนี้ได้ครับ ผมก็อยู่ท่าบัวนั่นเองครับ
จ้า
พอดีทำขออนุญาตเผยแพร่ด้วยนะของพี่
จ้าจ้า
ผมทำยูทูบเบอร์เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้รอออกหน้า <laughs> ก็มาทำนะครับอันนี้นะครับถวายสังฆทานนะครับเนาะต่อบุญทำบุญวันนี้นะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีวันดี
จ้า จ้า จ้า
วันดีนะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีเฮงเฮงปังปังนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ
โยมอยู่ท่าบัวคงรู้จักหลวงปู่อาจ
อาจอยู่ตรงไหนอะ
หลวงปู่อาจวัดท่าบัว
จริงๆกับผมไม่ใช่คนที่นี่ผมมารับราชการที่นี่
โอ้
ก็รู้แต่ท่าบัวรู้แต่พระมหานิพนธ์อย่างเดียวที่เป็นพระครูตอนนี้นะ
โอ้ จ้าจ้า
เออ องค์น้อยๆผมไม่รู้จักเลยเพราะเราเป็นคนจังหวัดลำปางนน
จ้าจ้า
เออย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ
จ้าจ้า
ลึกไปไม่รู้ <laughs> แต่อยู่ก็ยี่สิบปีนะ
จ้าจ้า
หลวงพ่อเนี่ยผมไม่ค่อยได้คุกคีเท่าไหร่เนาะ
จ้าจ้า
ถ้าเจ้าอาวาสนี่โอเครู้จักอยู่
จ้า
ก็ประมาณนี้นะครับ มากราบไหว้ครับองค์หลวงพ่อเงินนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินที่โชตินะครับเนาะ ที่วัดบางคลานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถวายพระนะครับเนาะอันนี้ก็มา เสี่ยงโชคกันดูนะครับด้านในนี่ก็มีหลวงพ่อหลากหลายนะครับด้านในนะครับผม นานแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับ เออทำได้สวยเลย อันนี้หลวงพ่อพระอาจารย์โตเหรอครับ นี่จะเป็นส่วนของพระอาจารย์โตนะครับไหนก็มาเล่ากราบไหว้สดอกไม้ธูปเทียนที่ บูชาหลวงพ่อเงินนะครับ
หรือว่าข้างในเขาไม่ให้ติดเขาปิดนอก
อันนี้ก็จะเป็น
เพราะพระแดง
การถวายสังฆทานต่าง
ไม่มีจ้ะมีแต่ข้างล่างจ้ะ
ๆอ๋ออยู่ข้างล่างเดียว
ของวัดเป็นของลูกศิษย์
ไม่รู้เขาเลยไม่รู้เขา
อ๋อ
อ๋อ
จำหน่ายกันนะจ๊ะ ฉันก็บอกไปไม่ได้ว่าเกิดไปบอกว่าไปท่าน
หลวงพ่อนะครับ ช้างเนาะ
วัดก็เหมือนโกหกพระโกหกได้ยังไงจ๊ะ
อือ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมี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 กุฏิ
<laughs> ก็คนมากราบไหว้นะครับ
ไม้อยู่ที่
ถ้าทั้งเนี้ยเป็นของที่วัดเขาปิด
นะครับ
มีเรื่องมีราวกันอยู่จ้ะ
อ๋อวันนี้มันหยุดเหรอ
ไม่ใช่เขาปิดตลอดเลยคือกับบิ๊ก
ก็ปิด
ไม่ไม่แล้ว
โจ๊ก บิ๊กโจ๊กจะมาพรุ่งนี้เนี่ยจ้ะ
ที่ว่า
ตรงนี้บิ๊กโจ๊กจะมานะ
จะ ผมมาเมื่อล่าสุดยี่สิบปีที่แล้วผมยังมาเช่า เหรียญเงินเลย
แต่ก่อนหลังคาหลังบ้านไม้ตอนนั้นเขาปิดมั้ง
ปิดหมด
กุฏิไม้นะครับเขามีปัญหากันอยู่เรามาทำบุญไม่เกี่ยวข้องเนาะไม่เกี่ยวข้อง เขาไม่เกี่ยวข้องอันนั้นเขามีปัญหากันนะครับเนาะ
จ้าจ้า
มาทำสังฆทานให้พระด้วยครับไหนๆก็มากราบไหว้หลวงพ่อเงินแล้วครับเนาะ ทำบุญทำทานกันไปด้วยนะครับต่อชะตาวันนี้วันวันดีครับวันดีเนี่ย
จ้าได้ทำสังฆทานหลวงพี่น้อย
เดี๋ยวตอน นะครับหลวงถังสังฆทานกับหลวงพี่น้อยนะครับที่อยู่ตรงกุฏินะ
จ้า ที่วัดบางคลานเหนือ
ที่วัดบางคลานที่วัดหลวงพ่อเงินแห่งนี้นะครับผมวันนี้เรา รอพวกปิดทองกันนะครับปิดทองกันก่อนนะครับเนาะของเราอยู่ใกล้เราปิดบ่อยแล้ว <laughs> งานงานบวชเราอยู่ท่าบัวนี่เอง
จ้าจ้า
วันนี้มาถ่ายทำ ช่อง YouTube เลยเดี๋ยวก็นั่งสนทนากับหลวงพี่หลวงพี่น้อยเนาะ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าหลวงพี่น้อย
น้อยหลวงพี่น้อยกันหน่อยนะครับ
หรือพระ วิโรจน์ปัญญาวโลก็ได้
ครับหลวงพี่น้อยหรือพระวิโรจน์ปัญญาวิ
ปัญญาวโล
วโลนะครับผมบวชมากี่พรรษาแล้วครับ
จ้า อ๋อบวชตั้งแต่ปีหกสี่จ้ะ
โอ้นานเหมือนกันเนาะหกสี่ สองสามปีวะไม่สึกแล้วเนาะ
ไม่ ไม่สึกจ้ะ
นะไม่สึกนะ
จ้ะคุณโยมจุดธูปทางด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ
นะจุดธูปจุดเทียนทางด้านโน้นนะครับ
จ้ะนี่เดินตรงมานี่เลยจ้ะคุณโยมจ้ะ
นะครับผมอันนี้ก็คนมาร่วมทำบุญนะครับเนาะตอนนี้เราก็รอนะครับนั่งสนทนากับพระไปก่อนนั่งธรรมดาไปก่อนเนาะ
จ้ะ จ้าจ้า
นะครับ ก็เขามีปัญหาเราก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะ
จ้า
อันนั้นก็แล้วแต่เขา
จ้า
เรามาทำบุญกันครับอยู่ที่จิตใจครับจุดธูปทางด้านหลังครับ
จ้า
มาปิดทองปิดอะไรข้างในนี้ได้ครับ ผมก็อยู่ท่าบัวนั่นเองครับ
จ้า
พอดีทำขออนุญาตเผยแพร่ด้วยนะของพี่
จ้าจ้า
ผมทำยูทูบเบอร์เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้รอออกหน้า
จ้า จ้า
<laughs> ก็มาทำนะครับอันนี้นะครับถวายสังฆทานนะครับเนาะต่อบุญทำบุญวันนี้นะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีวันดี
จ้า จ้า
วันดีนะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีเฮงเฮงปังปังนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ
โยมอยู่ท่าบัวคงรู้จักหลวงปู่อาจ
อาจอยู่ตรงไหนอะ
หลวงปู่อาจวัดท่าบัว
จริงๆผมไม่ใช่คนที่นี่ผมมารับราชการที่นี่
โอ้
ก็รู้แต่ท่าบัวรู้แต่พระมหานิพนธ์อย่างเดียวที่เป็นพระครูตอนนี้นะ
โอ้ จ้าจ้า
เออ องค์น้อยๆผมไม่รู้จักเลยเพราะเราเป็นคนจังหวัดลำปางนน
จ้าจ้า
เออย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ
จ้าจ้า
ลึกไปไม่รู้ <laughs> แต่อยู่ก็ยี่สิบปีนะ
จ้าจ้า
หลวงพ่อเนี่ยผมไม่ค่อยได้คุกคีเท่าไหร่เนาะ
จ้าจ้า
ถ้าเจ้าอาวาสนี่โอเครู้จักอยู่
จ้า
ก็ประมาณนี้นะครับผมมากราบไหว้ครับองค์หลวงพ่อเงินนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินที่โชติครับเนาะ ที่วัดบางคลานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถวายพระนะครับเนาะอันนี้ก็มา เสี่ยงโชคกันดูนะครับด้านในนี่ก็มีหลวงพ่อหลากหลายนะครับด้านในนะครับผม นานแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับ เออทำได้สวยเลย อันนี้หลวงพ่อพระอาจารย์โตเหรอครับ นี่จะเป็นส่วนของพระอาจารย์โตนะครับไหนๆก็มาเรากราบไหว้สนอกไม้ธูปเทียนที่ บูชาหลวงพ่อเงินนะครับ
ถึงว่าข้างในเขาไม่
อันนี้ก็จะเป็นการถวายสังฆทานต่าง
ไม่มีจ้ะมีแต่ข้างล่างจ้ะ
ๆอ๋ออยู่ข้างล่างเดียว
ของวัดไปส่งลูกศิษย์
ไม่รู้เขาเลยไม่รู้เขาจำหน่ายกันนะจ๊ะ
อ๋อ
คนฉันก็บอกไปไม่ได้ว่าเกิดไปบอกก็ไปทางวัดก็เหมือนโกหกพระโกหกได้นะจ๊ะ
หลวงพ่อนะครับ ช้างเนาะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมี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 กุฏิ
ก็คนมา กราบไหว้นะครับ
ไม้อยู่ที่
จ้าทั้งเนี้ยเป็นของที่วัดเขา
นะครับ
อ๋อ
ปิด มีเรื่องมีราวกันอยู่จ้ะ
อ๋อวันนี้วันหยุดเหรอ
ไม่ใช่เขาปิดตลอดเลยจนกว่าบิ๊ก
ไม่ใช่หยุดแล้ว
พอปิด
โจ๊กบิ๊กโจ๊กจะมาพรุ่งนี้เนี่ยจ้ะ
ที่ว่า
ตรงนี้บิ๊กโจ๊กจะมานะ
ผมมาเมื่อล่าสุดยี่สิบปีที่แล้วผมยังมาเช่า เหรียญเงินเลย
แต่ก่อนหลังคาหลังบ้านไม้ตอนนั้นเขาปิดมั้ง
ปิดหมด
กุฏิไม้นะครับเขามีปัญหากันอยู่เรามาทำบุญไม่เกี่ยวข้องเนาะไม่เกี่ยวข้อง เราไม่เกี่ยวข้องอันนั้นเขามีปัญหากันนะครับเนาะ
จ้าจ้า
มาทำสังฆทานให้พระด้วยครับไหนๆก็มากราบไหว้หลวงพ่อเงินแล้วครับเนาะ ทำบุญทำทานกันไปด้วยนะครับต่อชะตาวันนี้วันวันดีครับวันดีเนี่ย
จ้าได้มาทำสังฆทานกับหลวงพี่น้อย
เดี๋ยวตอน นะครับหลวงถังสังฆทานกับหลวงพี่น้อยนะครับที่อยู่ตรงกุฏินะ
จ้า ที่วัดบางคลานเนี่ยนะ
ที่วัดบางคลานที่วัดหลวงพ่อเงินแห่งนี้นะครับผมวันนี้เรา รอพวกปิดทองกันนะครับปิดทองกันก่อนนะครับเนาะของเราอยู่ใกล้เราปิดบ่อยแล้ว <laughs> งานงานบวชเราอยู่ท่าบัวนี่เอง
จ้าจ้า
วันนี้มาถ่ายทำ ช่อง YouTube เลยเดี๋ยวก็นั่งสนทนากับหลวงพี่หลวงพี่น้อยเนาะ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าหลวงพี่น้อย
น้อยหลวงพี่น้อยกันหน่อยนะครับ
หรือพระวิโรจน์ปัญญาวะโลก็ได้
ครับหลวงพี่น้อยหรือพระวิโรจน์ปัญญาวิ
ปัญญาวะโล
วโลนะครับผมบวชมากี่พรรษาแล้วครับ
จ้า อ๋อบวชตั้งแต่ปีหกสี่จ้ะ
โอ้นานเหมือนกันเนาะหกสี่ สองสามปีวะไม่สึกแล้วเนาะ
ไม่ ไม่สึกจ้ะ
นะไม่สึกนะ
จ้ะคุณโยมจุดธูปทางด้านหลังได้เลยนะจ๊ะ
นะจุดธูปจุดเทียนทางด้านโน้นนะครับ
จ้ะนี่เดินตรงมานี่เลยจ้ะคุณโยมจ้า
นะครับผมอันนี้ก็คนมาร่วมทำบุญนะครับเนาะวันนี้เราก็รอนะครับนั่งสนทนากับพระไปก่อนนั่งธรรมดาไปก่อนเนาะ
จ้า จ้าจ้า
นะครับ ก็เขามีปัญหาเราก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะ
จ้า
อันนั้นก็แล้วแต่เขา
จ้า
เรามาทำบุญกันครับอยู่ที่จิตใจครับจุดธูปทางด้านหลังครับ
จ้า
มาปิดทองปิดอะไรข้างในนี้ได้ครับ ผมก็อยู่ท่าบัวนั่นเองครับ
จ้า
พอดีทำขออนุญาตเผยแพร่ด้วยนะของพี่
จ้าจ้า
ผมทำยูทูบเบอร์เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้รอออกหน้า
จ้า
ก็มาทำนะครับอันนี้นะครับถวายสังฆทานนะครับเนาะต่อบุญทำบุญวันนี้นะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีวันดี
จ้า จ้า
วันดีนะครับวันนี้วันดีนะครับวันดีเฮงเฮงปังปังนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ
โยมอยู่ท่าบัวคงรู้จักหลวงปู่อ่าน
อาจอยู่ตรงไหนอะ
หลวงปู่อ่านวัดท่าบัว
จริงๆผมไม่ใช่คนที่นี่ผมมารับราชการที่นี่
โอ้
ก็รู้แต่ท่าบัวรู้แต่พระมหานิพนธ์อย่างเดียวที่เป็นพระครูตอนนี้นะ
โอ้ จ้าจ้า
เออ องค์น้อยๆผมไม่รู้จักเลยเพราะเราเป็นคนจังหวัดลำปางนน
จ้าจ้า
เออย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ
จ้าจ้า
ลึกไปไม่รู้ แต่อยู่ก็ยี่สิบปีนะ
จ้าจ้า
หลวงพ่อเนี่ยผมไม่ค่อยได้คุกคีเท่าไหร่เนาะ
จ้าจ้า
ถ้าเจ้าอาวาสนี่โอเครู้จักอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะมุขติงยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน พร้อมเครื่องบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แต่ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ดอกไม้มีตรงนั้นนะจ๊ะคุณโยมจ๋าที่มาแล้วเนาะ สาธุ อ่า สาธุแล้วจ้ะ วันนี้คุณโยม เนาะพระก็ขอพิจารณาท่านี้เนาะคุณโยมเนาะที่การทำสังฆทานนี้เป็นบุญใหญ่ที่ได้มาทำสังฆทานกับพระ หลวงพี่น้อยหรือหลวงพี่พระวิโรจน์ปัญญาวโรเนาะก็วันนี้คุณโยมทั้งหมดสี่คนด้วยกันพร้อมกับเด็กสองคนขอให้โยมนั้นมีแต่ สุขภาพแข็งแรงขอให้โยมนั้นมีแต่ความรุ่งความเจริญคิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมปรารถนาไม่ว่าเป็นเงินไม่ว่าเป็นทองเงินทองนั้นไหลมาเหมือนแม่มะคุณคาขอให้โยมนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ อาตมาขอเทศชี้แจงแสดงธรรมชนิดว่า อาตมาคิดว่าโยม โยมที่มาวันนี้โยมมาทำสังฆทานกับอาตมาไว้ก็คงเป็นโยมที่ปลูกต้นไม้ ชนิดหนึ่งที่หน้าบ้านของโยมนั้นหนึ่งต้นโยมคงพรวนดินหรือเอาปุ๋ย พืช มาใส่เหมือนโยมเมื่อชาติก่อนโยมเคยทำบุญไว้เมื่อชาตินี้โยมถึงได้มาทำสังฆทานวันนี้ขอให้โยมนั้นมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมปรารถนาด้วยเถิด ตั้งใจนะโยมนะมีน้ำไปสวดได้ใช่ไหมจ๊ะ มี อ่าตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะโยมเนาะ เยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิทานิโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติยโสยะถา สัพพิติโยวิวัฏฏันตุสัพพะโลโคจตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโยมจ๋าเดี๋ยวปัดทุกก่อนปัดทุกปัดโศกปัดโลกปัดภัย ปัดเคราะห์ขอให้เงินทองไหลมาเหมือนแม่มะคงคาของหลวงปู่เงินคุ้มครองขออาจารย์โตพรหมรังสีปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยด้วยเธอขอให้โยมนั้นโชคดีมีชัยเจริญพร อ้าวกราบพระสามรอบไปได้เลยจ้า
มาโตภะคะวา สัพพะสัพพะตุ สาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็ วิธีการถวายสังฆทานในวันนี้ก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับ <laughs> อ้าวคนสวยมา อ้าวเร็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 วแล้วนนไปอยู่กับคุณพ่อเร็ว
ไปเล่นกล้องกันตอนนู้น
นั่นนั่นนั่นแฝดเหรอครับ
แปดแปด
แล้ว <laughs> ถึงว่า ครับวันนี้เจอน้องเจอน้องฝาแฝดนะครับกำลังน่ารักเลยครับ
โยมจ๋าใครที่จะทำสังฆทานมาทางด้านนี้ให้
ครับวันนี้มาร่วมทำบุญมากับ นะครับ จากจากลพบุรีนะครับชุดนี้นะครับเนาะ คงมาทำบุญร่วมกันนะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ครับผมนั่นกำลังซนเลย <laughs> นี่ขนาดผู้หญิงนะเนี่ย <laughs> ครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็คนมาทำบุญค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ที่จุดธูปจุดเทียนนะครับตรงนี้นะครับ ด้านนี้ ครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นด้านนอกนะครับศาลาตามครับเนาะ ด้านนี้เราไม่สามารถเข้าไปดูได้นะวันนี้เนาะหุ่นขี้ผึ้งนะครับเนาะวันนี้ปิดครับ ด้านหุ่นขี้ผึ้งที่อยู่ด้านบน ก็ปิดนะครับพรุ่งนี้จะมีแขกมาเนาะ วัดบางคลานนะครับเรามองจากด้านบนนะครับ
นั่นน่ะเข้าไปถ่ายได้เลยนะเขากวาดอยู่
ตรงไหน เขากวาดเลยละ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดิมเข้าไปดูเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อเงินนะครับ มาชมหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อเงินกันครับเนาะ ครับนี่ครับแล้วก็จะกลับกันเนาะ <laughs> นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินนะครับเข้ามากราบไหว้กันนะครับเนาะ สวยสดงดงามเลยนะครับ เจ้าหน้าที่หลวงพี่กำลังทำความสะอาดนะครับตรงนี้ ครับประมาณนี้ครับคือ นะครับวิหาร ขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ วิหารขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินนะครับ วิหารขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี้จะเป็นต้นโพเสียงทายนะครับโพเสียงทายนะลมโพลมใสนั่นเองครับ
จำได้ จำได้
ลมโพลมใสนั่นเองนะครับ ไปเสียงทายกันนะครับแปะ ลมโพลมใส
ดูทั้งดูทั้งดู ไปละ นึกยังไงมาเที่ยว
ลิฟต์วัดบางคลานนะครับไม่ธรรมดานะครับบางคลานสมัยนี้ ครับมีลิฟต์นะครับมีลิฟต์แล้วนะครับสำหรับผู้สูงวัยครับเนาะ กระทางขึ้นปกตินะครับ มีลิฟต์ให้บริการสำหรับ สวสูงวัยนะครับเนาะที่ขึ้นลงลำบากก็ ทางวัดก็จัดลิฟต์ให้ สูงวัยได้ขึ้นนะครับได้ขึ้นลิฟต์ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดทางด้านโน้นนะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ และนี่ก็จะเป็นบันไดนะครับนี่จะเป็นลิฟต์ของผู้สูงวัย ลงตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นบันไดที่ขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นบิ๊กโจ๊กเนาะจะมาพรุ่งนี้ ครับจะมาถึง จะมาเยี่ยมเยียนวัดบางคลานเรานะครับครับบิ๊กโจ๊กนะครับเนาะที่จะมาพรุ่งนี้นะครับจะมาพรุ่งนี้ เที่ยววัดบางคลานเรามากราบไหว้หลวงพ่อนะครับ ตลาดเก่า ตลาดริมน้ำนะครับตลาดริมน้ำ ตลาดริมน้ำวัดบางคลานนะครับนี่คือ ในส่วนของตลาดนะครับ ตลาดริมน้ำบางคลานนะครับ นี่ก็จะมีนัด วันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะครับนี่คือตลาดน้ำบางคลานนะครับผม